ครับ สวัสดีครับ คือวันนี้เราจะมาถ่ายคลิปหนักใจแม่ฮะ <laughs> คือตอนนี้แม่ผมเริ่มแบบเริ่มลืมแล้วว่าผมซื้อกีตาร์มา คือ อี พี สี่ ผมต้องวางแผนยาวหน่อย เพราะว่าเราจะต้องขอทะเบียน คือวันนี้เราจะมาซื้อปืนกันครับ ซึ่งผมได้เตรียมเอกสารของบริษัทไว้ แล้วก็คือปืนอ่ะเราคือผมผมเห็นแบบว่าเขาซื้อบีบีกันแล้วแต่งกัน แล้วผมมองว่าแบบ
ธรรมดา
มันมันไปไม่สุด เขาบอกว่าถ้าสุดอะต้องซื้อแบบซื้อแบบนี้ นี่เห็นปะซึ่งมันคืออาวุธที่ถูกกฎหมายนะครับ คือเราก็จะต้องมาขอทะเบียนปืนกันก่อน ซึ่งระยะเวลาขอเนี่ย มันใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่ง ซึ่งวันนี้เราจะพามาปั๊มมือ คือปั๊มมืออ่ะ ก็คือเหมือน เหมือนปั๊มว่าเราอ่ะเคยมีประวัติอาชญากรรมอะไรไหม แล้วแบบว่าอาชญากรรมหมายถึงว่าเคยแบบติดคุกติดอะไรอย่างงี้ไหมโดนฟ้องอะไรไหม
มึงมีปะ
เท่าที่รู้ไม่มี แต่ไม่รู้ใครไปฟ้องเปล่า <laughs> หลอกหลอกอ๋อแล้วคนถามว่าเด็กๆอย่างนี้ขอได้ไหม คือจริงๆมันขอได้ครับ คือถ้าบรรลุนิติภาวะแล้ว แล้วก็ผมเอาบริษัทตัวเองค้ำตัวเอง ปกติแล้วอ่ะจะต้องจะต้องแบบเอา statement ยื่น แต่ว่าผมเอาบริษัทที่ผมเปิดขึ้นมาค้ำตัวเองเพื่อให้ซื้อปืนได้ อ่ะ เราต้องวางแผนเผื่อไว้ เพราะว่า
ล้ำ
ผมไม่รู้ว่ามันจะไปจบที่ อี พี ไหนนะครับ ซึ่งซึ่งผมมองก็มันใกล้มันใกล้จะจบแล้วหมายถึงกูเนี่ยใกล้จะจบแล้ว <laughs> บัญชีมันจะโดนฟรีซคือตัวปืนอ่ะ มัน คือผมไปดูว่ามันมีปืนพก ขึ้นรูปปืนพก กับปืนยาวเหมือนไรเฟิลคือผมว่ามันไม่ค่อยเท่ ผมก็เลยไปเอาปืนที่มันแบบเหมือนในหนังอ่ะ คือเคยดูจอห์นวิกไหม
ปืนปืนจอห์นวิกอะ
อ่า คล้ายๆประมาณนั้นแบบว่าแต่งแล้วก็แบบมีมีแบบว่า scope ยิงองยิงเอียงอะไรอย่างงี้ ซึ่ง คือผมอยากได้แหละประเด็นอะแล้วก็เลยอ่ะเข้ารายการเลยแล้วกันหนักใจแม่ ซึ่งราคามันไม่พูดดีกว่า <laughs> รอดูกันอีกทีว่าจะยังไง
คือตอนนี้เราได้ขอใบมันจะได้มาใบแบบนี้ ซึ่ง ซึ่งในใบก็จะมีแบบว่าระบุนิสัยด้วยนะว่าแบบเป็นคนนิสัยเป็นยังไง สุภาพไหม แบบว่านิสัยแบบฉุนเฉียวไหมอะไรเงี้ย
ครับก็ตอนนี้คือได้พิมพ์ลายนิ้วมือไปเสร็จแล้ว แล้วก็เขาถามแบบ คือในในแบบฟอร์มที่เขาเจ้าหน้าที่กรอกมีถามด้วยว่าแบบว่าเป็นคนลักษณะนิสัยยังไง แต่ว่าพี่เขาเขียนว่าสุภาพนะ <laughs> รอดตัว ก็เดี๋ยวเรารอน่าจะอีกประมาณ ผมว่าประมาณเดือนหนึ่งอ่ะกว่าเราจะได้ถ่ายอีกรอบหนึ่งแต่ว่าอันนี้คือการถ่ายเก็บไว้ก่อน เราต้องวางแผน ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าไม่วางแผนเดี๋ยวกลายจะเป็นแผนล่มนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันอีก อ่า ประมาณหนึ่งเดือนเกือบเกือบหนึ่งเดือนเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าอัปเดตเป็นยังไงบ้างนะครับ เจอกันอีกหนึ่งเดือนฮะ ครับ เรากลับมาแล้วครับ หนักใจแม่ อี พี สี่ เราจะสานต่อให้เสร็จนะฮะ เราไม่ได้ซื้อปืนเถื่อนนะ เราก็ไม่สนับสนุนด้วย เพราะมันผิดกฎหมายนะครับ ดูดิ อันนี้ อันนี้คือของแต่งปืนจริงๆนะครับ
ปืน
อย่างแรก อย่างแรกคือ เช็คลูกนะฮะ อันแรกเช็คก่อนเลย อ้าว อ๋อ มันแข็งใช่ไหมฮะ
ใช่
นี่คือเราต้องดูอย่างแรกนะ ไม่มีลูก
อ่า
ทุกครั้ง แล้วก็ไดไฟออก ห้าม ห้ามหันใส่คน จำไว้ นิ้วอยู่นอกไก คือขอผมขอดูแม็กหน่อยครับ
ได้ครับ
คืออันนี้ก็ อันนี้คือกล่องปืนจริงๆนะครับ ก็คือเหมือนบีบีกันเลย
เหมือนเลยเหรอ
ใช่ ผมซื้อบีบีกันแม่งก็แบนแบบนี้ ก็จะมีแม็กมาให้สองอัน อันนี้คืออุปกรณ์ในกล่อง
อ่ะ อันนี้อีกอันหนึ่ง
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือ ใส่แม็ก ใส่ลูกยิงได้เลย ถูกไหมครับ
ใช่
ผมให้ดูมันมันเหมือนแบบ มันเหมือนบีบีกันปะ มึงว่าเหมือนบีบีกันไหม
คือถ้าคนไม่รู้อ่ะอย่างกูเนี้ยก็กูว่าก็ของเล่น
คือ คือภาพ คือภาพ ภาพ ภาพที่ผมเห็นเนี่ย มันเหมือนบีบีกันมากเลย คือแบบมันมีหลายๆช่องที่ไปถ่ายแล้วแบบว่าซื้อปืนกลเนี่ย มันคือบีบีกัน ซึ่งอันเนี้ย อันนี้คือปืนจริงๆนะ คือยิงคนตายนะ
ปืนน่ะมันจะแบ่งออกเป็นหลาย section ก็คืออันนี้จะเขาเรียกว่ารางหน้า
อ่ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่ารางหน้า
ครับ
นี่คือลำกล้อง
อือฮึ
นี่คือ upper
ฮะ
นี่คือคันลัง
คันหลังคือมีหน้าที่
คันลังเอาไว้ ไว้ขึ้น
โชว์เลยพี่ อะไรนี้ อันนี้ อันนี้คือถ้าคนเล่นบีบีกันนะฮะ บาง บางปืนอันเนี้ยจะแบบ
ทำไมอะ
ฝังเปิดไม่ได้
อ๋อคือไปติดติดมาเลย
เออติด ติดแบบว่าเหมือนเขา เขาไม่ได้เจาะรูมาให้ แต่ว่าอันนี้ อันนี้คือปิดก็ได้
ปิดก็ได้
ปิดเพื่ออะไรครับ
ปิดเพื่อกันฝุ่นเข้าไป
นี่ปิด พอเราดึงคันลังมันจะ
มันจะเปิดเอง
มันจะเปิดเองฮะ อ่า นี่ ซึ่งถ้าเป็นบีบีกันตรงนี้เราจะเห็น เป็น เป็นมอเตอร์นะครับ ถ้า ถ้าเป็นปืนไฟฟ้า แล้วไอของแต่งตรงเนี้ยพี่ คือ คือแต่งอะไรครับ
ก็จะเป็นพวกเอ่ออุปกรณ์เล็กๆ อย่างพวก safety ฝุ่นปกแม็ก
อ๋อ ก็คือผม
อ่ะ
ผมก็แต่งได้เลยถูกไหม
ใช่ เป็นสีเป็นวัสดุไทเทเนียม เป็นสีแดง สีเขียว
อ๋อ เริ่มเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
สีน้ำเงิน เริ่มต้นก็ประมาณห้าหกหมื่นนะครับ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อันนี้คือเริ่มต้นนะครับ
เริ่มต้นครับ
แต่งเลยปะ แต่งมาเลย
เหลืออะไรอ่ะ
นี่คือเริ่มต้นเหรอพี่
ก็แล้วแต่ว่า
แล้วเราไปสุดเท่าไหร่
สุดนู่นสองสามแสนได้
เนี่ยธรรมดามันดูแบบ
เหรอ แพงปะ
เปลี่ยนเปลี่ยนสักนิดนึงก็ได้
อ่ะถ้าเปลี่ยน ต้องเลือกอะไรก่อน
ต้องเลือกรางก่อน
รางหน้า
ใช่ครับ
ซึ่งอยู่อยู่ตรงนู้น
ใช่ครับ
ไป
ไป
ไปไปดู อ่ะเริ่มยังไงพี่สมมุติ
ก็อยู่ที่ว่าเราอยากทำยาวแค่ไหน
คืออ๋อนี่ก็จะเป็นยี่ห้อเขียนอยู่ นี่ก็จะเป็นยี่ห้อ แต่ละยี่ห้ออันนี้คืออันนี้คือปืนของแต่งของปืนจริงๆใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วที่เขาแต่งอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ของแต่งบีบีกันใช่ไหม
ก็มีคนที่เล่นบีบีกันซื้อไปซื้อไปใส่
มีคนเอา แต่ว่ามันผลิตมาเพื่อปืนจริง
เพื่อจริงปืนจริง
ดูดิเหมือนเหมือนเราแต่งบีบีกันอะดูดิ
สีด้วย
เออ คือผมว่าอันเนี้ยสวย
ทำไมอ่ะ
เท่าไหร่พี่
สามหมื่นหนึ่ง
อ๋อ เพราะว่าเพราะว่า
เพราะว่ามันเป็น
เพราะว่าผมให้ดูนะมัน มันคล้ายมากเลยดูดิคือ
อ่า
คือถ้าให้ดูนะครับมันก็คือเป็น
อืม
เหมือนกัน
อ่า
เป็นเหล็ก
แล้วมันต่างกันตรง
ใช่ไหมฮะ
เป็
ไหนวะ
เป็นเป็นรู
นอลูครับเป็นอลู
เป็นรูคล้ายๆกันเลย อันนี้เท่าไหร่ครับ
หมื่นแปด
อันนี้หมื่นแปดอันนี้สามหมื่นกว่าบาทต่างกันที่
เท่า
ต่างกันที่ความ limited อันนี้มันส่งเข้า เอฟ บี ไอ
อ๋อก็คือใช้ก็คือปืนมันมาจาก เอฟ บีไอประมาณนั้น
ใช่เขาผลิตให้ เอฟ บี ไอ แล้วปรากฏว่ามันมันมีของเหลือ ก็เขาเอามาขาย
เอาเอาแบบเอาถูกหรือเอาแพงอ่ะ
มึงว่าอันไหนอ่ะ
อ่า
กูกูมีในใจแล้ว
อันเนี้ย นี่
อันนี้คือ คือมันก็จะกลายเป็นเหมือนยาวๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าเท่าที่ผมเท่าที่ผมศึกษามาคือถ้าลำกล้องมันเกินกี่นิ้วนะพี่
เกินหกนิ้ว
มันจะผิดใช่ไหมแล้วแล้วอันนี้ทำไมถึงถึงไม่ผิดครับ
มันจะผิด คือเราใส่ปลอกลดแสงแบบยาวเราไม่ได้ไปต่อลำกล้องมัน
อ๋อไม่ใช่ลำกล้องกฎกฎหมายบอกว่าห้ามลำกล้องห้ามเกินหกนิ้ว
อ่ะไม่ใช่ลำกล้อง
อ่า
ใช่
แต่ว่าเราไม่ต่อลำกล้องเราต่อปลอกลดแสงปลอกลดแสงเป็นยังไงครับ
ปอกลดแสง
ปลอกลดแสงจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อ
เหมือนหลอดเลย
ถ้าดูผ่านรูมันจะมันจะไม่มีเกลียวไม่มีอะไร
อันนี้แม่งสวยว่ะ คือข้างในมันจะไม่มีเกลียวนะฮะก็คือไม่อย่างนี้ไม่ผิด
ไม่ผิด
หมื่น
หมื่นสองครับ
โอเค โอเค
กริ๊งใส่ฟอนต์ไว้ โอ้โหเหมือนบีบีกันเลยอะ
หนึ่ง
สวยกว่าเดิมเยอะเลยมีอะไรอีกพี่
คือไอ้ส่วนเนี้ยเวลาเราเราเวลาเรากิบปืนอ่ะมันจะงัดนิ้วโป้งเราอย่างนี้
เห็นให้มุมจริง
มันจะ
อ๋อ
อ๋อมันจะ
รำคาญ
ติด
แล้วแล้วเขาทำมาทำไมอ่ะ
คือ คือจริงๆเขาดีไซน์ออกมาให้เป็น สายคล้องแบบจะล็อกแบบ
แต่ว่าแต่
อ่า
เกี่ยว
ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องยกใช่ไหม
เขาดีไซน์มาแล้วมัน เขาเรียกว่าอะไรมันทำร้ายเราอ่ะ
อ้าว
อ้าวหมายความว่าไงเนี่ย
ก็คือต้องเปลี่ยนนั่นแหละ
นี่มันก็อยู่ตรงนี้
อ่า
อ่า แล้วเราก็ใส่อันนี้ปิดท้าย
เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวรวมไปทีเดียวดีกว่า
ไอ้
ถ้าแจงตอนนี้มันเยอะ
สมมติถือถือแอคชัดเจน
สีทองก็ได้
ใช่
ชัดเจนเห็น เอานี้ไหม
อ้าวอะไรอ่ะคืออะไร
Selector เอาเถอะ
พี่ว่ายังไง
ต้องมี
ต้องมีเหรอ
ต้องมี
เท่าไหร่
สามพันห้า
มึงว่าไง
ก็แดงอีกจุดนะ
อ่ะอันนี้คือปรับองศาป่ะ
ใช่
องศาสี่ห้า
แต่ว่าปรับเป็นปกติก็ได้ใช่ไหม
ได้
ปกติว่า
โอเคครับ
เพราะผมไม่ได้ผมไม่ได้ใช้ performance ถ้าถ้าใช้ค่อยให้พี่มาปรับ
ได้
ฟรีป่ะ
ฟรี
อ่า service ด้วย
ฟรีด้วย
นี่คือสิ่งที่เราเลือกนะครับประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า complete แล้วจะประมาณไหน
ฝากเลย
อ่า
บ้านนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้หมื่นห้าครับหมื่นสาม
อันนี้ สองพัน
ใช่อยู่ที่ชอบหน้าตา
เท่าไหร่ฮะ
ตัวละแสน
โอ้
มึงอย่าทำตกนะ
ตกก็เนี่ยมือให้ปืนนี้
ขายคืน
<laughs> แล้วกลับบ้านตัวเปล่าอู้สวยมากเลยอะเหมือนถือไฟฉายป่ะ
ไฟฉายไฟฉายใหญ่ๆอัน
อันนี้คือท็อป
ใช่ใสใสกว่าตาเห็น เรามองไกลๆอ่ะ เหมือนถ้าแสงมันโพเพเรามองไม่ค่อยเห็นอ่ะ มองในกล้องมันเห็น
อ๋อมีกระจกตัดอะไรตัดแสงระบบเขา
ใช่ เขาไวแสง
คืนดีกว่าครับเดี๋ยวตก
ขอบคุณครับ เฮ้ย
วูบจริงนะเนี่ย <laughs> วูบจริงนะเนี่ย ตึง <coughs> วันนี้ซับจางนะครับ ขายมอไซค์
เลขที่ออกคือ หนึ่งหนึ่ง
ปืนก็หกหลักแล้วแต่งก็หกหลักอีกทหารไทย สองห้าเก้า
ต้องมี
ต้องมีเหรอ
ต้องมี
ก็ชื่อบอลนะครับ ก็อยู่เป็นทำทีมอยู่ ซี เอ็ม เอ นะครับ
คือคือคือโปรนั่นเองโปรนั่นเอง
เป็นทีมแข่งขันนะครับ เป็นทีมแข่งขัน ก็เดี๋ยวมาแนะนำวิธีการใช้งานแล้วก็ระบบคร่าวๆนะครับ
ครับ
คร่าวๆก็จริงๆในส่วนของปืนยาวหรือปืนตระกูลพวกนี้ครับ ก็ระบบการทำงานคล้ายปืนสั้นเลย ถ้ามองภาพก็เหมือนมีสไลด์ มีที่ปลดคลัง
ครับ
มีนกสับ มีอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ว่า
ครับ
รูปแบบบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะซ่อนอยู่ภายใน เราอาจจะมองไม่เห็นทั้งหมด
อือฮึ
นะครับ แต่โดยการทำงานคล้ายกันก็คือสไลด์
ครับ
เวลาเราดึงนะครับ ของตัวปืนยาวเนี่ยจะอยู่ตรงนี้
ครับ
นะครับ จะไว้ดึงตรงนี้ นี่คือตัวลูกเลื่อนนะครับ
ครับ
ทุกครั้งที่ดึงก็จะเลื่อนตามมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเวลาที่เราใส่แมกกาซีนที่ไม่มีกระสุน หรือเวลาจำลองว่าเรายิงไปจนกระสุนหมดแล้ว
ครับ
นะครับ นึกถึงปืนสั้นเวลากระสุนหมด มันก็จะเกิดคือสไลด์ค้าง
ครับ
ใช่ไหมครับ ปืนยาวเหมือนกันนะครับ เวลากระสุนหมดแล้วเนี่ย พอเรายิงนัดสุดท้ายออกไปนะครับ มันจะมีระบบทำให้ลูกเลื่อนค้างอยู่นะครับ ก็จะค้างหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีการปลดนะครับ เราก็เปลี่ยนแมกกาซีนตัวนี้ออกมานะครับ แล้วใส่แม็กใหม่ที่มีกระสุนเข้าไป วิธีการที่เราจะปลดลูกเลื่อนกลับออกมาเนี่ย มีอยู่ประมาณ สองสาม วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือเราจะดึงคันล้างซ้ำก็ได้
ครับ
นะครับนะครับ มันสามารถกดจากตรงนี้ก็ได้
ครับ
นะครับ กดจากตรงนี้ปุ๊บมันก็จะปิดเช่นกัน
ครับ
นะครับ
อืม
สุดท้ายเลยนะครับ พอเราใส่ชุดแต่งเข้าไปมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ค้างอยู่เหมือนเดิม เราสามารถใช้นิ้วชี้เรานะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้มืออื่นมาช่วย ก็คือกดจากตรงนี้
ครับ
ได้เลยเหมือนกัน
อ๋อสับสับตรงที่ไต่ได้เลย
ไอ้ปุ่มนี่เองไอ้ปุ่ม
อ่า
อ่า
นี่เองกูใส่เพื่ออะไรก็ไม่รู้
เอาไว้สับ
ใส่เพื่อสวย
กิ๊ก
อ๋อเพิ่งรู้
ใช่
อืม
โอเคครับ
ครับอ่า
โปรเดี๋ยวเราจะได้เห็นเขาอีกนะฮะเพราะเราจะต้องไปเรียนยิงอีกนะครับโอเคขอบคุณครับ
ครับผมยินดีครับ
ครับอันนี้คือเสร็จแล้วนะฮะเบ็ดเสร็จ
สวยฮะ
เบ็ดเสร็จเป็นอย่างนี้ก็เดี๋ยวถ้าอยากรู้ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับอืมรถคันเอ่อเดี๋ยวนะ <laughs> คือคือวันนี้ผ่านมาจากวันที่ผมขัดกล้องก่อนหน้านี้ประมาณสองเดือนได้ไหมเดือนกว่าๆเพราะว่ารอเรื่องทะเบียนปืนรอเรื่องอะไรนะครับก็เลยนานหน่อยก็คือวันนี้เดี๋ยวอันนี้คือปืนที่เราทำกันมาวันนั้นที่เราไปเลือก
เกือบสองอะประมาณ
config กันผมจะเก็บไว้ก่อนก็คือคือพ่อผมอะเล่นปืนอยู่แล้วซึ่งซึ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะชวนแม่ไปยิงปืนผมจะเอาพ่อมาก่อนนะฮะคือพ่อเป็นคนยิงปืนก็เดี๋ยวให้ให้พ่อเอาปืนของเขามาโชว์แต่ว่าเราไม่ได้บอกนะว่าเราซื้อปืนแต่เราแค่บอกว่าเอาปืนมาโชว์หน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้พาแม่ไปยิงปืนแบบมาถ่ายคลิปกันหน่อยอะไรอย่างนี้เออมามาสตูอ่ามาเลยมาเลยเอาเอาปืนมาด้วยหมดเลยนะ พ่อมา มาดิ มาดิ
อลังการ
<laughs> พ่อไม่ได้มาเลยโอ้วันนี้รู้รู้ไหมว่าทำอะไร
ไม่รู้เอาให้ดู
มา คือ คือพรุ่งนี้เราจะไปยิงปืนกันที่สนาม เลยเลยจะให้เอามาให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง จะได้แบบแบ่งคนถูก
เดี๋ยวให้ให้เขาดูทั้งหมดเลยนะ
หมดเลยหมดเลยก็ได้ มีเหรอ
อันนี้ ซี แซด ซี แซด เจ็ดห้า
มานับ มานับมานับกันนะครับว่ามีกระบอก
อืม เฮ้ย อันนี้ออกคลิปอะไรเนี่ย
อ๋อ YouTube นี่แหละ
หนักใจแม่เหรอหรือหนักใจเมีย
ดูก่อน
ฮะ กลัวจะเป็นหนักใจเมียเลย
ยังไม่มีเมียเลย
ไม่เมียพ่อ
เมียพ่อ
อ๋อเมียพ่อฮะ ลูกไม้หล่นไม่ไก่ต้น
นี่ปืนมีทะเบียนหมดนะถูกต้องหมด
อืม
อืม
ซื้ออีกไหม จะซื้ออีกไหม
ถ้าถูกก็ซื้อเพราะที่ที่ที่ซื้อเยอะเพราะว่ามันถูก
ถูกคือหมายถึงว่า
ถูกกับราคาตลาด เพราะของพ่อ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 จะไม่ได้ซื้อปืนใหม่ถ้าปืนใหม่เนี่ยมันจะแพง
อธิบายอธิบายหน่อย อ๋อคือเป็นมือสองมา
เออถ้าอย่างไอ้พวกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสามตัวเนี้ยอย่างก๊อกอย่างซีแซ
ไม่แล้วนี้อันนี้คือเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้ใหม่ใหม่ใหม่นี่ก็เดี๋ยวนี้ก็ต้องมีแปดหมื่น
อันนี้คือเหมือนกันนะ ให้ดูนะ ทำซื้อทำไมสองอัน
มันเห็นมันสองสีไงมันถูกไง
อืมมาดู ทุกอย่างแม่งเหมือนกัน
แต่อันนี้รู้สึกจะเป็นใส่ใส่ใส่เป็นใส่รางใส่อะไรได้ป่ะหรือไงวะ
ติดกล้องเหรออ๋ออยากติดเหรอ
เออใช่ไหม เออ
เออ ลูกไม้หล่นไม่ไก่ต้น
ใช่ป่ะอันนี้ใช่ไหมอันนี้พ่อไม่ค่อยรู้เรื่องปืนเท่าไหร่
ไอ้สัส ไอ้สัส
เห็นมันสวยซื้อซื้อเก็บเออนี่ไงใส่รางไหมอ่ะ
เออ
เออนี่ไงใส่ดงใส่ดอทอะไรเนี่ย
เออ เดี๋ยวกูใส่เอง
เลเซอร์เลเซอร์อะไรเนี่ย
เอ อ
เออ ก็บอกแรกอันนี้นี่
อ๋อกระบอกแรกคืออันนี้
เพราะว่าตอนนั้นเล่นปืนไม่ค่อยเป็นก็ลูกโม่มันใช้งานง่ายไงแล้วมัน
อ่าคือคือทุกคนทุกคนจะใช้
safe ดีเออมันไม่อันตราย
ส่วนใหญ่เราจะเห็นตำรวจพกแต่แบบนี้ครับ
เออ
แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นชื่อพ่อหมดเลย
เออโอนหมดเรียบร้อยแล้ว
แล้วรู้ป่าวว่าซุงก็ไปซื้อมา มีหนึ่งกระบอก เป็น เป็นชื่อซุงเหมือนกัน
ปืนอะไรอ่ะปืนเก้าเนี่ยเหรอ
แม่งโอ้ยปืนให้ทั้งโต๊ะเลยยังซื้อซื้อไม่ได้เลย
เหรอซื้ออะไรมาวะ
ซื้อปืนมา
เอาอีกแล้ว
โอ้ยดูกล่องคนละเรื่องแล้ว
โอ้ยปืนยาวนี่มา
เออปืนยาวดิ ซื้อทำไมปืนสั้น
ปืนยาวคือปืนอะไรอ่ะ
ปืนกลยาว
อ๋อพวก เอส เอ็ม จี
ปืน เออ เอส เอ็ม จี เอสเอ็ม
ใช่ไหมเออตระกูลพวกนั้นใช่ไหม
จีเรียกว่า เอส เอ็มจี ใช่
กล่องนั่นก็ไฮโซ
เอามาดูฝั่งนี้ก่อนยิงฝั่งนี้
ไอ้ ไอ้นี่มันเหมือนไอ้นี่เลยนี่หว่า
แม่นี่มาแปะเล่น นี่มาแปะเล่นเหมือนอะไร
ไอ้นี่อะไรไอรอนแมนนี่ไหมเออ
อ่าใช่เหมือนไอรอนแมน อ่า เดี๋ยวจะให้เดาก่อนว่าราคามันเท่าไหร่ เอาเอาปืนเดิมก่อน
โอ้โห โหนี่มันแต่งไว้นี่หว่า
ต้องมี
ต้องมีอีกเหรอ
แน่นอนดิ
นี่แต่งเต็มเลยมั้งเนี่ย โหปืนพวกนี้พ่อไม่ค่อยรู้อ่ะแต่รู้ว่ามันไม่ถูก
<laughs> เอา
อืม
อันเนี้ยคือ
ไม่เหมือนบีบีกันเลยอ่ะ
อันเนี้ยคือเปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนหมดเลยคือ
คือทุกที่ที่จับอยู่อ่ะ
ดอทแม่งโคตรนั่นเลยอ่ะ
อ่ะต้องยืดต้องยืดต้องยืดอ่ะ
ดอทเนียนเป่งเลย
อ่ะแล้วพลิกพลิกมายิงนี่ อันเนี้ย อันเนี้ยแต่งเพื่อยิงแข่ง
อืม
อันเนี้ยอันเนี้ยเอาไปแข่งได้เลย
แล้วเวลาจับจับตรงไหนวะเนี่ยจับตรงนี้เหรอ
คือจับจับจะมีอย่างนี้ใช่ไหมจับอย่างนี้เป็นตัว C ก็จับอย่างนี้
แล้วนี่แม่รู้ยังเนี่ย
ก็เนี่ยให้รู้ก่อนแล้วเหงื่อแตกอะไรขนาดเนี้ย ดูดิดูดิ
ร้อนแอร์ไม่เย็น
ไม่ใช่มันตื่นเต้น
อืมเออตื่นตื่น
เดี๋ยวพรุ่งนี้โดนสอยสองคนแน่เลยเขาพาเขาไปเนี่ย
เออ เออตื่น ตื่นเต้นไม่แพ้กันหรอก ไหนๆกันเนี่ย
แล้วเขารู้ยังเนี่ยไม่เขารู้ว่าจะไปป่ะพรุ่งนี้
ไม่รู้ บอกว่าบอกว่าถ่ายบ่ายสอง
บอกเขาว่าถ่ายอะไร
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่าถ่ายอะไรแต่บอกว่าถ่ายคลิปยืมตัวบ่ายสองแต่ว่าคงรู้แหละว่าแบบ
ฮะ เอาละ
หนักใจกูอีกแล้ว
อ่ะคือ
ก็รวมคลิปกันไปเลยไงหนักใจแม่กับหนักใจเมีย
อ่ะเออใช่ก็อ่ะ ให้ถ่ายปืนเดิมก่อน
รู้ว่าปืนนี้มันไม่ถูก รู้แต่สมิธ
ก็ไม่ถูกไงไม่ถูกไม่ได้บอกเลยว่าถูก
สมิธส สมิธสมิธสองสองนั่นสี่หมื่นที่เป็นเป็น เอส เอ็ม จี เป็นเป็นแนวอย่างเงี้ยนะ
แต่ว่านั้นจุดสองสองคือตอนแรกก็จะเอาแบบนั้นแต่ว่าพอมันยิงแล้วอ่ะ
เออนั่นสองสองก็เป็นเก้าเจ็ดแปด เพราะว่าต้องเพราะ
มันเหมือนมันเหมือนบีบีกันเกิน
แปดเก้าหมื่นได้ไหม
ก็แพงกว่านั้นอีก
ไม่เดิมๆอ่ะ
เออเนี่ยเนี่ยเราพูดราคาเดิมเนี่ยยังไม่พูดราคาแต่ง
เหรอ ก็เป็นแสนแล้วนี่เนี่ย
อ๋อใช่
ตายห่าแล้ว
ลูกไม้หล่นไม่ไก่ต้น
แสนปลายเลยเหรอ
อ่ะเราเราจะให้ดูก่อนอ่ะคิดว่าคิดว่าน็อตอ่ะน็อตง่ายๆก่อนน็อตคู่เนี้ยสีทองนะสองตัวนะเท่าไหร่ เนี่ยน็อตน็อตอันนี้คือเป็นตัวน็อตยึดเวลาที่เราถอดจากอันเนี้ยยึดออก
อ๋อ
น็อตยึดโครง
เป็นแค่น็อตธรรมดา
ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นตื่มน็อต
เป็นทองอะไร
สแตนเลสชุบที่เป็นเกรดเครื่องบิน
ตัวไม่กี่ร้อย
เท่าไหร่แล้วครับ
จริงเหรอ
ตัวไม่กี่ร้อย
เอางี้มีแบรนด์
อ๋อมีแบรนด์
คือไม่มีแบรนด์ไม่มีขาย มีแต่มีแบรนด์เอางี้น็อตมอไซค์
น็อตน็อตน็อตจะมีแบรนด์
น็อตเคยไล่เบาไหมไล่น็อตไทเท
น็อตอโนไดชุบนั่นเหรอไทเทนั่นเหรออ๋อ
อ่า อ่าเอาแบบไม่ต้องชุบเอาแบบไทเททั้งแท่งแล้วกัด ซี เอ็น ซี มา
สามสี่ร้อยไหม
เอาเอาแพงกว่านั้นอีก
พันหนึ่งอะ
แพงกว่านั้นอีก
น็อตบ้าเห็นเป็นพันแล้วตัวนิดเดียว
เอาแพงกว่านั้นอีกอันเนี้ยฮะน็อตนั่นเดี๋ยวนะ
นี่น็อต แท้ แกะดูได้ไหม
เนี่ยอ่ะ
อ๋อ แม่ทองก็ไม่ใช่ทองจริง สองพันนะ
เอาแพงกว่านั้นอีก
เอาห้าพันนะเอา
เอาแพงกว่านั้นอีกได้ไหม
เฮ้ยไม่ถึงแล้ว
เฮ้ยสองสองตัวนะ
สองตัวห้าพันก็แบบบ้าแล้ว
ตอนไปหยิบก็แบบยังยังงงๆอยู่
โอ้โห ตัวละสองตัวหมื่นนะเอา
ประมาณแล้วเกือบเกือบ อันนี้ก็สองตัวนะ อันนี้อ่าวงนี้ก็ได้
โอ้แพงชิบหายเลย
เอาวงนี้วงนี้วงนี้
อันไหนอะไรแหวนล็อก
วงทองอ่ะเอาเอาแหวนล็อกแหวนล็อกแหวนล็อกตรงนี้
เออเป็นเกรดเดียวกันใช่ไหม
เกตเดียวกันเกตเดียวกันเกตเดียวกันตาตัวเดียว
เออเอาแปดพันนะ
นี่มันห้าพัน
เอาห้าพัน
เหมือนเราเหมือนเราเหมือนเราขับรถขับรถแบบว่าซุปเปอร์คาร์งั้นเราเอาของปกติใส่
อืม อืม
นะมันไม่ได้แบบมาอยู่ดีมันมาสะดุดที่นึง ไปก็เข้าใจคำว่าสุดเนี่ย สุดอันนี้ยังไม่สุด
สุด
อืม
เดี๋ยวทำให้สุดให้ดู <laughs> เยี่ยจับแต่งแม่ให้หมดเลย
โอ้ยแค่
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลองให้ลองยิง พร้อมกันเลย
คงมันน่าดูเลยแต่พรุ่งนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนาะ
ก็ก็พร้อมกัน ก็พร้อมกันก็ไปยิงไปยิงก่อนไปยิงไปยิงคือตอนนี้จะ
กลัวกลัวไม่รอด เอาแม่ไปด้วย
ตอนนี้คือจะให้วางแผนว่า จะให้ยิงก่อนแล้วค่อยบอกว่าปืนใคร หรือว่าหรือว่าเราบอกก่อนแล้วให้เขายิง
เออพ่อ เฮ้ยไม่ดิเราต้องเราต้องให้เขายิงก่อนบอกแม่บอกประมาณว่า
แล้วบอกว่าปืนอะไรปืนเช่าเหรอ
ให้เขาบอกเออแม่มายิงมายิงมายิงก่อนมาเดี๋ยวมาลองดูเขาอาจจะไม่ค่อยชอบยิง
ไม่ชอบอยู่แล้ว
แล้วเป็นหน้าที่ซุงก็ไปคุยกับแม่เองเฉลยอะไรพ่อก็ไม่รู้
อ้าว
เออ
นี่ไงพ่อรู้เนี่ยพ่อกูรู้นะพ่อกูวางแผนเหรอ
อ้าว
แล้วนี่ และอันนี้อีกเนี่ย
นี่เอาไปให้หมดเลยนะไม่ไม่ไม่เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาไปให้
เอาไปให้คือ
เดี๋ยวเอาไปสนามให้
อืม
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าให้พ่อกลับบ้านไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นเล่นเหลี่ยมแล้วไม่เอามาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปให้หมดเลย
อ้าวแล้วแล้วแล้ว รู้แล้วไปให้แล้วพวกนี้เวลาเอาเขาไปยิงเนี่ยก็อาจยิงเล่นๆยิงสนุกแล้วซุงจะไปเฉลยเองแล้วซุงจะบอกว่าอัน
ไม่แต่ว่าเนี้ยฟุตเนี่ยเห็นไหมเขารู้นะเนี่ย
ก็
ไม่ไม่ลบมึงอย่าลบนะไอ้สัตว์
อ๋อนี่มันออกคลิปด้วยนี่หว่าเขาก็รู้อยู่ดีเลย
เออก็นี่ไงเขารู้อยู่แล้วเนี่ยเออมันมีค่าเท่าเดิมเฮ้ยเราเราพ่นไปหมดแล้วเมื่อกี้
แต่ว่าเออไม่เป็นไรไม่
ไม่มีอะไรเสียแล้วไม่ไม่เนี่ยไม่ไม่ฟังดิเราไม่มีอะไรเสียแล้วเนี่ยเราพ่นไปหมดแล้ว
ไม่ใช่ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ซุง เดี๋ยวซุงบอกของซุงไปก่อน
ไม่ เราพูดอะไรไปบ้างจำได้ไหม
งงไปแล้ว
แต่ว่าเราพูดใช่ไหมล่ะรู้ว่ารู้ตัวว่าพูดใช่ไหมฉะนั้นอ่ะฉะนั้นมันมีค่าเท่ากัน
เออรู้ ก็เรียกปืนพ่อ
ก็คิดอะไรอยู่ก็พ่นออกมาเลยเนี่ยอยู่กันตั้งสามสี่สิบปีเนี่ย
ตายหาแล้ว เสร็จแล้วต้องเป็นเดี๋ยวมันหลังทำ YouTube เป็นช anel ตัวเองหนักใจเมียดีกว่าทำแข่งกับซุงมันหนักใจแม่
เอาปะล่ะเอาเราเราเอาทุนมารวมกันแล้วเราซื้อ
เออ แล้วไปเที่ยวผู้หญิงเลย เอา ใช่ไหม
ไอ้ยิงอันสองอัน
เบ็ดเบ็ดเสร็จแล้วนี่มันทั้งทั้งหมดเท่าไหร่ก็ยังไม่เฉลยใช่ไหม
ไม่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 ใช่ไม่เฉลยไม่เฉลย
ไม่เฉลยเหรอ
จะไม่เฉลย
เดี๋ยวพ่อไปหาข้อมูลดู
ไม่เจอหรอก เพราะว่าร้านแต่งมันมีอยู่สองสามร้านเอง
เพราะว่าตัวปืนเนี่ยมันเพราะว่ามันแสงกับแต่งบ้าอะไรมาตั้งเกินขนาดนั้นสรุปแล้วต้องมีประมาณ สองแสนกว่ามันเวอร์
นี่
เวอร์ไปป่ะ
อ่าเฉลยได้หนึ่งถูกไปไปกลับบ้าน
แล้ว
เจอกันเจอกันคุณอดิศรพรุ่งนี้บ่ายโมงนะเดี๋ยวไปรับ
เออโอเค
ครับก็ เดี๋ยวเราจะพรุ่งนี้เราจะไปสนามยิงปืนครับก็สับพูดอะไรไม่ออก ก็ตามนั้นครับเดี๋ยวไปเจอกัน part ต่อไปครับ part สองเดี๋ยวนี้คือ part แรกก็คือเราจะปลดปืนโชว์แล้วพรุ่งนี้เราจะพาแม่ไปซึ่งเป็นอีกหนึ่งคลิปก็รอชมอีกหนึ่งอาทิตย์โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกัน part สองครับพรุ่งนี้เดี๋ยว จะเป็นยังไงก็เดี๋ยว ว่ากันอีกทีฮะผม เครียด <laughs> แล้วมึงเงียบเลยนะไอสัตว์แว่นฮะมึงนี่นะไอ้เหี้ยตอนที่ตอนที่เลือกปืนนะ
เปล่ากูเปล่า
ตอนที่เลือกปืนนะ
ไม่ถ้าถ้ามันมันมันเดิมมันมันไม่เท่ไง
มึงก็เป็นคนบอกให้กูหยิบให้กูหยิบ
มันเลยเท่ตอนนี้ตอนนี้เท่
ไอ้เหี้ยเหี้ย Warzone Warzone Warzone
ตอนนี้เท่แล้วเท่แล้วยาวสวยแน่ดอทสองอัน
เออแน่นอนดิวะพรุ่งนี้นะถ้ามึงเงียบนะไอ้สัตว์
เท่ เออเงียบอยู่แล้วเงียบอยู่แล้ว
ถ้ามึงเงียบนะเดี๋ยวกูจะให้เต้ยถ่ายแล้วมึงมายืนกับกู
หรือเปล่า
โอเคครับก็อันนี้คือปืน ทั้งหมดของพรุ่งนี้ที่เราจะไปยิงแล้วพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่สนามยิงปืนครับ
เปลี่ยนเรื่อง ตายแน่ ฮะ
แน่นอนดีวะตายด้วยกัน
กูตายแน่
ตายด้วยกันโอเค
ไอเนเลือกไอเนเลือก
<laughs> โอเคบ๊ายบาย